นี่คือการเติมกันแดดระหว่างวันที่ง่ายและผิวสวยมากค่ะ ช่วย touch up ให้ผิวได้เติมระหว่างวันได้นะคะ ที่สำคัญคือมันใช้ง่ายมาก ตัวนี้เป็นของ Lifestyle นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลย ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ คือใช้ง่ายมาก คุมมันไม่อุดตันนะคะ สามารถ tap บนผิวแบบนี้ได้เลย เนื้อแป้งเขาก็จะออกมาเป็นโปร่งแสงแบบนี้ ไม่ทำให้เมคอัพเปลี่ยนสีนะคะ ใช้ได้ทุกโทนผิวเลย เติมกันแดดระหว่างวันได้ง่ายแบบไม่ต้องใช้มือสัมผัสกับหน้าเลยนะคะ คือมันเป็น item ที่จำเป็นมากจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ใช้ได้เลย ยิ่งทาผิวยิ่งสวยอะ่ะ เนื้อแป้งเขาละเอียดแล้วก็ไม่หนักหน้าเลยนะคะ ลูกนี้ปอยก็คือพกทุกวันไปเลย ผิวมันสวยด้วยอ่ะ packaging ก็สวยทำมาดีมากๆค่ะ แท่งแค่นี้เองอ่ะทุกคนคือแบบพกใส่กระเป๋าได้ง่ายมากๆมีตัวล็อกเปิดปิดแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวแป้งหกเลย แนะนำมากค่ะลองแล้วจะรักไม่อุดตันไม่หนักหน้าไปตำ
ชิ้นนี้วางขายที่ญี่ปุ่นนะคะ ในไทยยังไม่เข้า เขาจะเป็นแป้งเนื้อละเอียดค่ะมาพร้อมแปรงในตัว ซื้อมาครั้งแรกต้องดึงจุกสีขาวนี้ออกก่อนเพื่อจะใช้งาน รูดลงเพื่อเปิดใช้แปรง แล้วก็ขนแปรงของเขาทุกคนทำมาจากไฟเบอร์นุ่มมาก เวลาใช้ก็ตอกๆที่ผิวค่ะ เนื้อแป้งของเขาจะออกมาแล้วก็เนื้อเนี่ยละเอียดมากๆ เอาจริง ๆ ว่าทาก็เหมือนไม่ได้ทา คือมันละเอียดมันเคลือบผิวไปเลย เหมาะกับการใช้เติมระหว่างวันมากกว่าจะเป็น main กันแดดนะ เวลาเก็บก็รูดขึ้นปิดฝาแล้วก็พกพาได้ง่ายมากค่ะ